กราบสวัสดีครับผมมื้อนี้ ออกมาหาเห็ดอีกแล้วมื้อนี้ คนหลายแห้งครับผม ออกมาแต่เช้าอยู่ หาหกโมงครึ่งนี่แหละ <laughs> พอดีเขาย่างเขามานี่คนเต็มป่าอยู่ครับ วัดย่างมานี่มันเห็นจากดอกอยู่ ช่วงนี้เห็ดขมออกหลายครับ ตัวคนหลายกว่า มามึงครับมาลุ้นกันว่าจะได้หลายบ่ เป็นน้องเชียร์อยู่ ได้แล้วครับ ได้กระดอกหน่อยดอก อีกแล้ว นี่ กระดอกปอปอเอเปะ โอ้ยหัวหลุด ไม่ได้เอาน้ำจิ้มมาครับ หัวหลุดหัวหล่อนมาแล้ว จะน้องเชียร์มา อืม ขมให้คลม สีคือจังใบไม้นี่ครับ สีแบบนี้ เอาอีกแล้วครับอืม อืม ครับผม โอ้ยตะปูอยู่โอ้ โอ้ น่ะยังงาม ยังงามยังงาม โอ้ยหัวหลุด หัวหล่น โอ้ โอ้โห ครับ โอ้ นี่ครับมึง นี่ครับ นี่ นี่ ครับปูติปิ ตะปะ เตแปะ อืม เบิ่งครับ โอ้ ย อืม เปาะตุปุติปิ เตแปะ ตะเปะ นะครับ ผู้เคี้ยวว่าเห็นไม่ดีด้วยครับ สีคือ กันครับ นี่ นี่ มึงอรวดพี่น้อง นี่ นี่ ตาต้องดีครับ นี่ มันจะเกิดเป็นจุ่มครับนี่ นี่ นี่เห็นป่ะ เกิดเป็นจุ่ม ข้าวใบไม้มันหมุนขึ้นมาบ่ได้ จะอยู่กันเป็นจุ่ม โอ้ยางเหยียบนะครับ ดู เหยียบกับพี่ครับ โอ้ เชื่อนะมัน นี่ครับ นี่ เกิดเป็นจุ่มครับ ยางเหยียบกับข้องกันดูดิ โอ้ย เสียดายแฮะ โอ้ นี่ไง ที่นี่ก็มีวันนี้ ขวดน้ำเลย เห็นยังพี่น้อง เห็นอีกแล้ว อืม ขาเงาแห้ง เห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้วโอ้ ดอกใหญ่ นี่นี่ นี่ นี่โอ้พูดละ พูดละ
มันคือว่าออกไก่เถอะ
โอ้ย อืม มามานะครับนั่นแหละ อืม เอาไหม
คือออกไก่ตัวนี้ได้แต่
กับจันนะครับ กินไว้ดีนะ โอ้ยพูดละนี่ดู ยังไหวก่อนเนาะ
โอ้มัน
พูดละ
ปุ่มกัน
โอ้ย
คือ
อืม
มึงบอกพัวมาไหม มันตะขาดมาต้องใส่พัวด้วย ตะขาดมา โอ้โจกเอาเลยครับบุดา บุดา
โอ้
โอ้ยหมุนเวิร์ด
อืม
โอ้ เงาเดียวครับ ถ้วยหนึ่งพอดี
อืม พออีกแล้วครับ อืม อืมไหม ใจเด็ด โอ้ เลย
โอ้ยอีกแล้ว
นะครับ แล้วอีกแล้ว
ยังไงอีกแล้ว
โอ้ย ดีๆให้ดีๆ
โอ้ย
แล้วครับอีกแล้ว ส่วนของลงข้างล่างลึกๆเลย
โอ้จุ่มดีว่ะ อืม ไม่ขึ้น
เกี่ยวหักเลยนะ
ไม่สิได้เกิดอีกเลยนะ
เกี่ยว อุ้ย
โอ้
เต็มเต็ม
อืม ถ้วยเดียว พออีกแล้วพี่น้อง อุ้ยไข่อุปูอยู่ นี่ไง เฮียดีๆเลย นั่นน่ะ นั่นละ
โอ้ยเต็มเลยนี่น้ำมันนี่
อีกแล้วพออีกแล้ว เอาอีกแล้ว นั่งยองๆไปคือยังขี่นี่ อืมดวดอุปูอยู่เนาะ อีกแล้วครับผม อืม อ้วน นี่ดอกเดียวมันเนาะ ตอนนี้เก็บมาแล้ว นี่เอาอยู่ มนขึ้นมาบ่ได้มันลำบาก โอ้ดอกเดียวเขาหล่อครับ ป๊าบ อืม
บวบขึ้นเพื่อน ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว เฮ้ย โอ้ยแล้วโอ้ยแล้ว
อืม อืม บ่ไกลกันบ่ไกลกัน อยู่น้ำมันนี่ละ โอ้ยอวบเดียววะ สามดอกยิ้มยังวะ ปิ้งแล้วก็ปน
คนของผม
เนอะ เอาอีกแล้วพออีกแล้ว อืม อืม พออีกแล้ว อืม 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 อืมอืมอืม อืม เกิดดอกเดียวอีดีวะ อืมอืมอืม อืม อืม เกิดดอกเดียวอีดีวะ อืมอืม อืม อืม ที่จิตเกิดอะไรบ้าง อืม อืม อืมอืม อืม
อืม โอ้ยยังงาม เจียมเจียม เออ เออค่อยๆจะเคลียร์ให้ เกิดได้ยังไง อืมอืมอืม อืม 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 สิเกิดทางนี้วะ เยี่ยม เยี่ยมครับ โอ้ อืมอืม อืมก็ยังเหยียบอ่ะ อืม อืมอืม อืม อืม หน่อไง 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 อืม อืม พอแตะ อืม ไปแล้วฮะ อืม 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 เอาหัวหลุด อืม เด็ดทีเด็ด เสียงบินมาจากพี่น้องเฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว อุ้ย อุ้ยเห็ดเพิงครับเห็ดเพิง เห็ดเพิง นี่ โอ้ย นี่ เห็ดเพิงเลี้ยง เพิงเลี้ยงนี่ดอกนึงอ่ะ โอ้ย นี่ อือ อืม เอานั่นดอกนึง นี่ โอ้ย ล้างกันล้างกัน เฮ้ย ได้ละ คั่วไหม <laughs> เอาคั่วกัน สุดยอดครับ เห็ดเพิงยังนี่ เอาไปก่อน
อืม เห็ดผึ่งยังเนี่ย ก่อนเอาไปก่อน เห็ดผึ่งยังก็เอาไปก่อน <laughs> ดูพี่น้อง พี่น้องแมว นี่ โอ้ น้องเลี้ยงนี่ครับ เพิ่นเห็ดผึ่งยัง น้อง เห็ดแต่เบี้ยบ่นี่ได เอาไปก่อน อืม มันสิออก เนี่ย ก็ว่ามันสีนี่ครับ พี่น้อง ก็ว่ามันสีนี่ เห็ดเพิงยังระบาดเลย น้อง นี่ครับโอ้ นี่ นี่ เห็ดเพิงยังไง เห็ดเพิงยัง เอาไปก่อน กินได้บ่ได้ก็ค่อยว่ากัน นี่ หลังจากที่หามาได้ <laughs> ผมมีดไว้ก่อนติดติด <laughs> อืม เราก็เจียว ลอก นี่ นี่ทีเด็ด เห็ดยังบุ <laughs> ยังบุยังบุยังบุ อืม นี่ เต็มถุงครับ แยกออกอะไรอย่าง
ใส่จากมือ